เปิดคำพูดหมอบีหลังถูกโยงกรณีกระทิง เรียกได้ว่าในเวลานี้ แฮชแท็ก forex ทรี ดี พุ่งติดเทรนด์อันดับต้นๆของ Twitter ทันที หลังจากที่เพจดังได้มีการเปิดชื่อของดาราหนุ่มระดับพระเอก พร้อมกล่าวหาว่าเป็นพ่อค้ายของ forex ทรี ดี นั่นก็คือพระเอกดังกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัตน์นั่นเองค่ะและจากแฮชแท็กดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปของหมอบีทูตสื่อวิญญาณ จากรายการอังคารคุมโปง ซึ่งก็มีการฝากเตือนไปถึงดาราหนุ่มรายหนึ่ง ที่มีวันเดือนปีเกิดนี้นี้นี้กำลังมีพฤติกรรมที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและคนรอบข้าง ทำอะไรอยู่ควรหยุดและคิดพิจารณาให้ดี เจ้าตัวก็รู้ตัวอยู่แล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ช่วงอายุนี้ของดารารายดังกล่าว ถ้าเดินไปในทางที่ถูกก็จะพุ่งแรงมาก ขณะเดียวกันถ้าก้าวผิดก็พังเลยเช่นกัน ซึ่งดารารายนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการแบบกว้างๆ เล่นบาส และเคยเป็นนักบาสมาก่อน เป็นเหตุให้ชาวเน็ตมองว่า คนที่เหมือนหมอบีจะสื่อถึง และเตือนไกลๆก็อาจจะเป็นหนุ่มกระทิงก็เป็นได้ค่ะเพราะในรายการวันนั้นมีภาพโปสเตอร์ของกระทิง ประกอบผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ติดอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามต่อมา หนึ่งในดีเจอย่างดีเจอ๋องก็ได้ออกมาแก้ความเข้าใจผิดว่า ดาราที่หมอบีเอ่ยถึงไม่ใช่กระทิง และมีการค้นหาตัวพบแล้ว มีวันเดือนปีเกิดตรงกับที่หมอบีเอ่ยถึงด้วย ในขณะที่ความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของหนุ่มกระทิงได้มีการ reply story ไอ จี เกี่ยวกับละครที่กำลัง on air อยู่ ซึ่งก็คือเรื่องอ้ายคอยฮักเจ้า และสาบซ่อนรัก และก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวลือดังกล่าว ส่วนในโพสต์ล่าสุดของ ไอ จี หนุ่มกระทิงก็เริ่มมีผู้คนเข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วค่ะ ซึ่งหนุ่มกระทิงจะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ